ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าจะไปนั่งกินทำไมแต่แรกอ๋อเจอกันเป็นแฟนกัน
หน้าเล็ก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 
ชวนไปกินกาแฟก็บอกดีว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ กวางค่ะ
เพลงค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการนักศึกษาหลั่นล้าค่ะ
นักศึกษาลั่นล้าค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพลงก็ได้อีเมลมาหนึ่งฉบับอืมจะมาถามกวางแหละอืมจะมาถามนะคะ
อืม
คือพี่ผู้ชายคนนี้เขาเขียนตัวอักษรย่อว่าพี่จอพี่จอจานเขาเขียนมาถามเราเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปเจอมา
พี่จอ พี่จอโอเค โอเค
โอเค เดี๋ยวจะอ่านสรุปให้ฟังคร่าวๆ
อันนี้เธอเลือกมาเองเหรอคำถามนี้
เออฉันเลือกเองจะมาจะมาถามเธอ
โอเคมามา มามามา
สวัสดีครับ น้องกวางแล้วก็น้องเพลงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ที่สามารถตอบคำถามพี่ได้แน่นอนพี่คิดว่า
โอ้โห โอเคไว้ใจขนาดนั้น
ก็คิดว่าจะช่วยได้นะคะอ่ะพี่เขาบอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ยในวันที่ทำงานอยู่ตัวคนเดียวเขาก็เดินเดินเดินแล้วเขาก็บอกว่า
อืมค่ะ ค่ะ อืม
อยู่หน้าสตาร์บัคพอดีเออเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่หน้าสตาร์บัคแล้วเขาก็เจอแฟนเก่าเขาค่ะที่ไม่ได้เจอกันนานมากประมาณสามปีตามมารยาทของคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆแล้วก็เออเคยมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ก็ทักทายกันเป็นปกติว่าโอเคอ้าวเป็นยังไงบ้างจอสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ่า อ่าอ่าค่ะ
โอเคงั้นอยู่หน้าร้านกาแฟพอดีนึกออกป่ะเขาก็เลยมีการชักชวนกันอ่ะกินกาแฟหน่อยไหมพี่จอเขาก็ตัดสินใจว่าอ่ะนิดนึงละกันอย่างน้อยก็ไม่ได้เจอกันก็
อ่า ค่ะ ก็คือไปนั่งกินกาแฟแฟนเก่า
ก็ ใช่กินกาแฟกับแฟนเก่าแล้วก็คุยกันนิดอ่าคุยกันนิดหน่อยใช่บังเอิญบังเอิญเธอบังเอิญคุยกันปุ๊บก็ดื่มไปแล้วคุยไปแล้วแต่ไม่มีการแลกเบอร์นะจ๊ะไม่มีแลกเบอร์ไม่มีขอเบอร์ใช่เขาบอกว่าไม่มีขอเบอร์ไม่มีแลกเบอร์แล้วก็ไม่มีการติดต่ออะไรทั้งสิ้นแต่เพียงว่าเราเจอกันแล้วเราก็เออนั่งกินกันธรรมดาปกติอะแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่านานเท่าไหร่
อ่า เจอกันด้วยความบังเอิญใช่ไหมโอเคโอเค พี่เขาเขียนมาใช่ไหมไม่มี อ่าฮะ อืม อ่า ค่ะ
ปัญหาของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ว่า หลังจาก แยกกับแฟนเก่าตัวจริงของเราอยู่ที่บ้านเขาคิดว่าเขาสงสัยเขาบอกว่าจะทำยังไงดีจะบอกดีไหมว่าเออวันนี้ไปเจอแฟนเก่ามานะหรือว่าจะเก็บเงียบเอาไว้ดีคือเขาเขานึกไม่ออกว่าพอเขาบอกเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกับไม่บอกจะดีไหมอ่าก็เลยอยากจะถามกวาง
อ่า อ่าอืม อื ม อืม ก็คือบอกหรือไม่บอก
ใช่ชื่อเรื่องนี้คือเรื่อง
บอกหรือไม่บอกคือสรุปพี่เขาอึดอัด
บอกหรือไม่บอก อึดอัดคนดีเนาะ
ที่ตอนนี้มีความลับกับแฟนโอ้พี่เป็นคน่ดีนะจริงๆคือผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย
ใช
ก็ไม่คิดจะบอกหรอกปล่อยถ้าความลับมันแตกแล้วค่อยมาแก้ตัวกันทีหลัง
อืม
แต่ในกรณีที่พี่ถามว่าควรจะบอกหรือไม่บอก
ควรจะบอกหรือไม่บอก
อันนี้
เขาเขาคิดอย่างนี้ไงเขาคิดว่าถ้าไม่บอกเนี่ยก็แปลว่าโกก็ก็แปลว่าโกหกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
โกหกกันอืมโอเคเข้าใจคือพี่เขายังมีความเป็นคนดีอยู่บ้างแหละอะ
อืม
แต่ ถ้าเป็นความคิดหนูนะคะ บอกไม่บอกพี่ก็โดนด่าเหมือนกันแหละจริงๆ
ทำไมอะเธอ
เป็นหนูหนูก็ด่าอ้าวต่อยเพลง เป็นแกแกจะ โอเคไม่เป็นไรค่ะแฟนมาเล่าเนี่ยวันนี้ไปเจอแฟนเก่ามาไปนั่งคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งที่สตาร์บัคแต่ไม่ได้แลกเบอร์กันนะตัวเองเจอกันด้วยความบังเอิญ
แต่เขาก็บอก เหรอ เออบังเอิญ
โอ้เข้าใจได้มากโอเคทำไมถึงไม่ คือก่อนที่จะมานั่งคิดว่าพี่จะบอกหรือไม่บอกแฟนเนี่ยก่อนที่พี่จะมีความลับมาถึงจุดที่ต้องโกหกแฟนเนี่ย
อืม
ทำไมพี่ไม่คิดตั้งแต่แรกก่อนว่าจริงๆว่าพี่ไม่ควรไปนั่งกินกาแฟกับแฟนเก่าให้มันเป็นเรื่องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าโอเคพี่บอกว่าพี่แค่ไปกินกาแฟกัน
อืมอืม
แต่ว่าแฟนพี่ไม่ได้เห็นไม่ได้อยู่ด้วยนะตรงนั้นถ้าแฟนพี่อยู่ด้วยอีนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะเออเหมือนเข้าใจป่ะเหมือนถ้าแฟนพี่อยู่ด้วยแฟนปัจจุบันอยู่ด้วยแล้วไปนั่งกินกาแฟกับแฟนเก่าฉันจะได้รู้ไงว่าแกคุยอะไรกันนึกออกป่ะแต่อันนี้ฉันไม่ได้อยู่ด้วยอ่ะผู้หญิงมันก็คิดไปเรื่องต่างแล้วนะเฮ้ยคุยอะไรกันวะเขาไปสัมสานสัมพันธ์ไปแย่ถ่านไฟเก่าให้มันคลุกรุ่นกันขึ้นมาหรือเปล่า
อืม อ๋อ อืม เออเออเออใช่ใช่
โอ้ยผู้หญิงนอยแตกค่ะพี่พี่บอกผู้หญิงนอยแตกพี่ไม่บอกผู้หญิงรู้ทีหลังบ้านแตกจริงๆ
แล้วแล้วตกลงบอกไม่บอกก็เหมือนกันเหรอคือ
มีค่าเท่ากัน
อ่ะถ้าศาลตัดสินแล้วว่า
คือถ้า ถ้าพี่ถ้าเป็นฉันเป็นศาลเนี่ยถ้าพี่บอกกับประหารคือจำคุกตลอดชีวิตแต่ถ้าไม่บอกประหารชีวิตเลยจริงๆเดี๋ยวแค่นั้นเองคือมันใกล้กันมากจริงๆค่ะพี่คือจริงๆแล้วพี่ไม่ควรจะไปตั้งแต่แรกเป็นผู้หญิงนะเขาเสียใจนะเป็นหนูหนูรับไม่ได้หรอกต่อให้พี่บอกหนูก็จี๊ดต่อให้พี่บอกหนูทีหลังหนูจี๊ดหนักกว่าเดิม
สรุปแล้ว เออ อืมอืม อืม
คือสรุปแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า ก็ให้น้อยสุดตอนนี้เงียบๆไปก่อนละกัน
อืม
ทนอึดอัดใจแต่ต่อไปเนี้ยห้ามมีความลับกับแฟน
ถ้าเป็นเพลงนะถ้าเป็นฉันนะฉันว่า ฉันไม่คิดมากว่ะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเขาก็แค่แฟนเก่าอ่ะตอนนี้เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาอาจจะเจอกันเฉยๆอะเธอคือคนเจอกันตามภาษามารยาทอ่ะคือเจอกันก็เอ้ยแล้วหน้าร้านกาแฟพอดีอ่ะคือเราเขาไม่ได้ชวนกันดูหนังใช่ป่ะล่ะเขาก็แค่ชวนกันกินกาแฟเฉยๆอย่างเงี้ยเธอว่ามันจะเราคิดมากไปเองป้าเขาอาจจะไม่มีอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คืออีที่คิดมากเนี่ยก็เพราะเป็นแฟนเก่านี่แหละคนมันเคยรักกันน่ะมันก็ต้องไปคุยเรื่องส่วนตัวกันบ้างแหละไม่รู้อ่ะนอยถ้าเป็นผู้หญิงเราก็นอยเป็นเธอเธอไม่นอยหรอ
หรอ ไม่น้อยนะเออฉันก็คิดว่า
จริงหรอถ้าสมมติอ่ะเธอนั่งดูหนังอยู่บ้านด้วยอารมณ์ลั่นลาอยู่ๆกริ๊งโทรศัพท์เป็นแฟนเธอโทรเข้ามา
อืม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 
ฮัลโหลน้องเพลงเหรอตอนนี้พี่นั่งสตาร์บัคนะ
ค่ะ นะอ้าวกินเหรอคะอืมทำไมไปนั่งสตาร์บัคมีอะไรกันอืม
ก็เนี่ยก็มานั่งกินกาแฟ
เหรอเอ้า
แต่ว่าเออเนี่ยพี่นั่งกินกับแฟนเก่าพี่นะอะไรอย่างเงี้ยสักคุยกันสักพักเนาะเดี๋ยวกลับ น่ะหน้าเปลี่ยน เห็นไหมโธ่ใครก็พูดได้ว่าไม่โกรธเอาจริงๆนะเอาไม่อยู่หรอก
จริงค่ะ เออจริงนะมันช็อกเออจริงจริงจริงมันช็อก
เห็นไหม เออ มันต้องทำให้เห็นภาพไง
เออแล้วยังไงถึงแล้วยังไงพี่จออ่ะเขาถึงเขาเขาทำยังไงถึงจะดีอ่ะคือฟังนะแบบ
คือทำไมปฏิเสธไม่ได้เกรงใจแฟนเก่าหรือว่าอะไรคะ
คือผู้หญิงอาจจะชวนหรือเปล่าแล้วเขาก็เออตามมารยาทก็
ก็บอกว่าไม่ว่าอะไรตัดปัญหาให้มันไม่ต้องมีเรื่องกับแฟนเราจริงๆนะคือท้ายที่สุดอะตอนนี้เราอยู่กับใครอยู่กับแฟนเราใช่ไหมไม่ได้อยู่กับแฟนเก่าเพราะฉะนั้นอย่าไปเกรงใจแฟนเก่าเอาคนที่เราอยู่ด้วยปัจจุบันเข้าใจไหมคะพี่จะได้มีปัญหานะคะ
เออ อืม อืม แล้วคนเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอคะ
อันนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบใช่ไหม
แบบเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันเลิกกันแล้วเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันได้ไหม สมมุติแฟนเก่าเธอเนี่ยเนี่ยไปนั่งกินข้าวดูหนังอะไรกันเป็นเพื่อนกันน่ะเพลงต้องเข้าใจนะว่าเราเป็นเพื่อนกันเราเลิกกันแล้วแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่
อืม
ไม่มีทางค่ะ
อืม
ไม่เข้าใจค่ะ เป็นแฟนแล้วเลิกกันมาเป็นเพื่อนกันไม่ได้ค่ะถ้าเป็นเพื่อนมาแต่แรกอันนี้ไม่ว่าค่ะ
สรุปแล้วนะคะพี่จอนะคะก่อนที่จะทำอะไรโดยที่แบบพี่จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะบอกหรือไม่บอกพี่ก็คิดก่อนทำมากๆคือ
เออ อันนี้ไม่เข้าข้างพี่เลยนะ <laughs> อันนี้พี่อาจจะแบบเอ้ยเขียนมาทำไมถูกน้องลุ่มด่าอะไรเงี้ย
เออพี่ค่ะคิดก่อนทำเออแล้วก็
เออแต่ อืม
ง่ายๆก็คือว่าคิดถึงปัญหาในอนาคตว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วเกิดปัญหาแน่ไม่ทำดีกว่า
จริงอันนี้อันนี้หนูพูดตอบในมุมแทนของแฟนพี่นะในมุมแทนของแบบความคิดของผู้หญิงอะ
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าพี่นะคะแต่ <laughs> ให้พี่รู้ว่าถ้าแฟนพี่รู้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูไม่ยอมพี่ ต้องตายกันไปข้างหนึ่งอะ ลื้อโทรศัพท์มาให้หมดอยู่ในซิมมันมีเบอร์ไหมเบอร์อะไรเมมเมมไว้มันมีไหม มันไม่ได้อะ
ไม่ได้จริงๆค่ะมันไม่ได้ค่ะ
มันไม่ได้เข้าใจใช่ปะ
สำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็ดูรายการย้อนหลังได้นะคะก็เข้ามาที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ดอท hangster ดอทคอมค่ะ
ดอท hangster ดอท คอมค่ะ และก็อย่าลืมนะคะสำหรับผู้ชายทุกคนที่มีแฟนนะคะทุกอย่างย่อมมีกฎมีระเบียบของมันอยู่ถ้าคุณคิดจะแหกกฎคุณต้องรับกรรมค่ะ โดนแน่